เอา ลืมบ็อกเซอร์ <laughs> ได้ของใหม่บ็อกเซอร์เก่าเลยบ็อกเซอร์
อะไรวะ เนี่ยแต่มันชอบดึง เพราะว่าดูจังหวะนะ ลูกยางกองกับหมดแล้ว ถ้ายึดตัวนี้กับตัวนี้แน่นมันก็จะมันก็จะได้
เอามันมันให้ตัวได้นะ
คือไม่ตอนนี้มันมันเยอะเกินไปคือมันเยอะ
อ๋อ
เยอะเยอะ สาระเร็ว
สกายร้อยห้าสิบ เอส ดูครับ ยืนแบบสบายๆ นี่ ร้อยห้าสิบ เอส สีน้ำเงิน ของพี่เจวันครับ โอ้โห อันนู้นบ็อกเซอร์สองร้อยยี่สิบ เอส
ขอขอขอเทียบชั้นด้วยนะครับขอเทียบชั้นด้วยนะครับ
นี่สกายร้อยห้าสิบสองตัว
หน่อยนะอันนี้มันเก่าแล้วนะ
Step back, step back, step back. Bye bye, doctor.
โอ้บ็อกเซอร์
ใบมันเมตรเท่าไหร่เมตรสามสิบครับ
อ๋อ
นี่ร้อยสิบ เอส
โค้งก็จะยาวแต่สูงกว่าหน่อยวะ
ตัวนี้ตัวร้อยสิบ เอส ตัวนี้สองร้อยยี่สิบ เอส บ็อกเซอร์ครับตัวแรงสุด นี่ตัวนี้ใหม่ล่าสุดร้อยห้าสิบ
อย่าบังครับอย่าบังครับพี่
โอ้เจ้าของ อย่าแตะอย่าแตะ นี่ร้อยห้าสิบ เอส
อันนี้ใหม่นะครับโครงใหม่อะไรใหม่
ใหม่หมดเลยพี่
ตาเร็วพี่เจ
นี่ใหม่ทั้งชุดเลยครับ
ครับ
ไว้เจอกันบนอากาศ
สามแสนใช่ไหม
แม่สามแสนห้า
สามแสนห้า
โอ้สามแสนนี่
สามแสนห้านะครับ
อ๋อบอกเมีย อันนี้คือ อันนี้คือบอกเมียสามแสนห้า <laughs> พี่ยาเหมือนกันใช่ไหมพี่
ฮะ
พี่ยาเหมือนกันใช่ไหม
คือของเราเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าซื้อ
อ๋อ
เงียบกิ๊บเลย
ผมไม่รู้
ไม่เป็นข้อเสียมันต่อยาวมาแล้วใช่ คืออันเนี้ย
นี่ Hornet รุ่นใหม่เลย
นุ่มหลังครับ Hornet ตัวใหม่นุ่มหลัง
ทีนี้สีมันผิดไปแล้วนะ
นั่งสบาย ก็มันใหม่มันก็ขาวเงี้ยแหละดีแล้วมันนุ่มหน่อย แล้วก็
Sky ร้อยห้าสิบ เอส เจ้าของบินเป็นครั้งแรกแล้วครับ โอ้โห ลมแรงด้วย ยาใจครับเจ้าของเครื่อง ร้อยห้าสิบ เอส ตัวใหม่ล่าสุดของสกาย เต็ม landing โอ้โห ลม นี่นุ่มนวล
It's not heavy, but
นี่ ร้อยห้าสิบสองเครื่อง
ไฟไฟไฟ
อ้าวได้แล้วพี่มา
นะ อ่าวันนี้ขออนุญาตฉลอง
อันนี้
ฉลองร้อยห้าสิบนะครับ วันนี้ร้อยห้าสิบ
อืม
หมอ
เอ่อกลุ่มเราเป็นกลุ่มแรกในประเทศไทยนะครับที่ใช้ร้อยห้าสิบ
อ่า ครับ
นะครับ
สกายร้อยห้าสิบเอส
สกายร้อยห้าสิบ
อ่า
ก็ยินดีนะครับ แล้วก็แรงผลัก
อืม
เรื่อง power เรื่องเครื่อง
อืม
ก็ยินดีนะครับ แล้วก็แล้วก็ ไม่ไม่มีอะไรที่น่าผิดหวังนะครับ เพราะพวกเรา
อืม
ตั้งความหวังไว้
ครับ
แรงผลักดีมากนะครับเสียงนุ่ม
อืม
เสียงทุ้มขึ้นนะครับแล้วก็แรงผลักดี
อืม อืม ครับ
พักแค่ไหนอ่ะ
ก็ ยินดี
<laughs> อย่าเพิ่งขัด
ยิน ยินยิน
อ้าวฉลองพี่เจมาอยู่ใกล้หน่อย
ยินดียินดีนะครับขอขอฉลองหน่อย
คอยใกล้หน่อย
เขาจะจบงานแล้ว
อยู่ใกล้หน่อยอ้าว อ้าวพี่เจคนหนึ่ง นี่
เจครับพี่เจ
อ้าวพี่เจฉลอง
โอ้โห
I think good friend. <laughs> Not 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 good not not.
เยอะคุณเป็นคุณเป็น
อ้าวพี่เจ
อ่า
พี่เจ
ช็อตช็อตนี้ฉลอง
ฉลองร้อยห้าสิบนะ
อืม
ใช่ฉลองแล้วใช่
ร่วมกับผมนะ เพราะวันนี้เครื่องพี่กับเครื่องผมมาพร้อมกันในสนามแสนสุข
อืม เออ อืม
เป็นที่น่ายินดีมาก
อืม
นะครับเราไม่มีอะไรที่พร้อมกันมากกว่า
อืม
มากกว่านี้นะครับ
จริงเหรอครับ
อ่ะจุ๊บจุ๊บ
<laughs> อ่ายก
โอเค ชอบมากครับสวยมากเลย
โอ
อ่า
Next next
้
เชียร์
next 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 time next
อ้าวนี่ลาเด้
อันนี้
next
อ้าวแล้วเนี่ย next time
อ้าว
Next time next time
next time next time celebrate ร้อยห้าสิบ
next time
อ่า
yeah
ใช่ใช่
อ้าว
yo
P celebration
Orange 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 orange
อ่า orange
อ้าวร้อยห้าสิบ
อ๋อ
อ่า yeah
orange
อ่า
โชคดี
เย้
yeah
เย
ครับ
้
อ้าว เฮ้ยลาเด้
อ่าบ็อก
again again นิวนิว
เออ เออ
อ่าโอเคโอเค
อ่าบ็อกเซอร์บ็อกเซอร์หน่อย
บ็อกเซอร์บ็อกเซอร์
เอาบ็อกเซอร์อีกแล้วเหรอ
สกายสองร้อยยี่สิบ
เอาขออนุญาตนะครับบ็อกเซอร์
อ่าอ่าอ่า
อ้าว
อ่า
ตอนนี้ประกาศขายนะครับประกาศขายนะ
เออ
บ็อกเซอร์ presale presale
อ้าวเหรออ๋อ
ขายเท่าไหร่มาได้
Questa,
โอ
หมดนะครับ
questa.
เพราะว่าอะไรบ็อกเซอร์ประกาศขายไหมครับ
้ย ไม่ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ขาย
เอาเอาคุณ
ของดีของดีครับ
Box, box,
คุณพูดจริงๆ
อะไรครับ
boxer for sale salmon. <laughs>
บ็อกเซอร์เป็นไงโอเคไหม
บ็อกเซอร์เป็นไงโอเคไหมครับ
บ็อกเซอร์ ช่วงนี้ไม่ไหวครับหนักเกิน
Ma ok, ma ok, ma ok.
หนักเกิน
นี
เออ
ใช่
่
แบบว่าช่วงนี้รับรู้แรงยกเยอะไปหน่อย
ครับ
อ่า
ถ้าใครจะรับไปดูแลนะบ็อกเซอร์นะบอกว่าไม่ผิดหวังนะครับ แรงผลักเยอะนะครับ
เยอะเยอะครับ
อืม
สองที่นั่งได้นะครับแล้วก็
สำคัญสุดเรื่อง
ทำ parallel parallel ได้
เอ่อ smooth นะครับ smooth
สมมติอ่า
อืม
ความสั่นสะเทือนน้อยนะครับ
อืม
เพราะว่าเป็นบ็อกเซอร์
ต้อง ต้อง ยอมรับจริงๆว่า Sky Engine นี่มันสุดยอดจริงนะครับ
อืม
วิศวกรรมเขาสุดยอดจริง
เอา
แล้วจะขาย ไหมเนี่ย
Cheers for Sky นะครับ Cheers for Sky
โอเค โอ้โห
โอ้โห
สุดยอด
โอ้โหเย่ แล้วตกลงจะขายไหมเนี่ย
เย้ ว่า
ฮะไม่ขาย
ไม่ขายไม่ขาย
<laughs> พูดเล่นนะไม่ได้ขายนะครับสกายสองร้อยยี่สิบไม่ได้ขายนะครับพูดเล่นกัน เย
เดี๋ยวนะเดี๋ยว้นะ